แทนแทนแทน บูสเตอร์ส้มนะคะเออ new logo นะคะเออผู้ใดที่แบบว่า รอนะคะตอนนี้นะคะพร้อมส่งแล้วค่ะทุกคนค่ะ ครีมบูสเตอร์ส้มนะคะครีมเร่งผิวขาวเนาะอ่ะเราก็จะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะคะอ่ะฝ่าวๆพี่น้องค่ะฝ่าวๆค่ะ ใครสนใจนะคะพร้อมส่งแล้วจ้ากรึ้ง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  เฮ้ยไอ้ยะ อุ้ยโถ เฮ้ยกล่องสวยมากกระปุกสวยมากเอา my god พี่น้องคะ อืมไกลมาเบิ่งดู
เอากูเนี่ย
ไอ้ หามานี่อุ้ยสูงงามแท้ ว้าย พี่น้องเอาเอาเราหลอกกูเอาหลอกกู อันที่ใส่พันระเบิดอยู่กับสิได้ลองตัวใหม่นี่ละวะ <laughs> พี่น้อง
อันเก่าใส่นะได้เป็นหยัง
อาย นี่นะคะ เอ้ยวายวายวาย ปาดอันนี้ตัวนี้นะคะคนท้องไม่แนะนำให้ใช้นะอ่าเพื่อที่แบบว่าสนใจพี่น้องคะตอนนี้พร้อมส่งแล้วจ้า อ่ะโอเคไปทำงานก่อน
ราคาเก่าบ่ปล่อย
นะคะ นี่ค่ะ
ปล่อยราคาเก่าบ่
ราคาเดิมสามร้อยเก้าสิบนะคะ อุ้ย สวยเดี๋ยวเอาไปถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะโอเค